มาพบกับ JK โนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขออนุญาตอวยพรอวยชัยให้ทุกท่านมีความสุขเหลือกินเหลือใช้นะคะ มั่งมีสีสุขค่ะทุกท่าน อุดมสมบูรณ์ด้วยความสุขและคุณทรัพย์นะคะ มาเลยค่ะ มารับชมที่ดินแปลงสวยกันนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะแปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมโกดังค่ะ ขนาด 2 งาน 11 ตารางวา ที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคา 890,000 บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับวัดเขากำแพง อยู่ใกล้วัดโป่งพานอินค่ะ อยู่ใกล้สถานีอนามัย อยู่ใกล้วัดเขาดีสลักค่ะ ห่างจากอำเภออู่ทอง 9 กิโลเมตรนะคะ อยู่หลังโรงงานน้ำตาลอู่ทองค่ะเรียกว่าเป็นแหล่งชุมชนเลยทีเดียวนะคะท่าน การคมนาคมสะดวกสบายค่ะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ 211 ตารางวานะคะ 890,000 บาท สนใจนัดชมพื้นที่หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักคุยกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป วันนี้ JK โนต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ ปี 69 สวัสดีค่ะ